ว่ากันในเชิงกลยุทธ์ของฟุตบอลอย่างต่อเนื่องนะครับถือว่าเป็นสัปดาห์ที่รวบรวมเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของภาพรวมใหญ่ๆใช่ไหมฮะวิวัฒนาการของระบบฟุตบอลเฮ้ยมันมายังไงจาก หลังหนึ่งหลังสองหลังสามกลายมาเป็นหลังสี่อะไรต่างๆนานาก็ว่ากันไป แต่มี หนึ่งในกลยุทธ์ที่น่าสนใจครับ โดยเฉพาะในยุค ทศวรรษ เจ็ดสิบ ต่อเนื่องมา แปดสิบ เก้าสิบ มีตำแหน่งพิเศษอยู่หนึ่งจุดครับในเกมของฟุตบอล ที่ได้รับการพูดถึง อย่างมากมายและกว้างขวาง ตำแหน่งนั้น คือลิเบโร่ครับ ทุกคนพอจะนึกภาพมันออกใช่ไหมฮะพอพูดถึงลิเบโร่เสร็จปุ๊บ มันก็คือกองหลังตัวสุดท้ายนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าที่มาที่ไปและรายละเอียดและ การเปลี่ยนแปลงของมันเนี่ยนะครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างวันนี้เลยรวบรวมมาเล่าสู่กันฟังแบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อนเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราจะปักหมุดนะครับไอ้คำว่าลิเบโร่เนี่ยมันเป็นภาษาอิตาลีครับ ซึ่งแปลกันอย่าง ตรงตัวก็คือ ตัวอิสระนะฮะฟรีนะฮะเป็นตัวฟรีแต่ถ้าเอาแบบตั้งแต่ยุคดั้งเดิมเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องย้อนกลับไปในทศวรรษ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ครับณเวลานั้นเนี่ยนะครับมีโค้ชเชื้อสายออสเตรียสวิตเซอร์แลนด์คนหนึ่งครับชื่อว่าคาร์ล รัปเพนได้พัฒนาไอ้วิธีการเล่นตรงนี้นะครับขึ้นมาโดยเรียกมันว่า Veru นะครับ The Bolt นั่นเองก็แปลคล้ายๆว่าเป็นกลอนประตูนะฮะที่ล็อกกลอนนะครับเพื่อเน้นการป้องกันที่รัดกุมอย่างมากครับโดยถอยเอาผู้เล่นจากแดนกลางนะครับสักหนึ่งคนเนี่ยถอยลงมานะฮะยืนในแนวรับ เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งโควตามันก็ถูกเรียกง่ายๆว่าเป็นตัว sweeper นั่นแหละครับ เป็นตัวกวาดยืนอยู่แดนหลังสุดของแผงกองหลัง แต่จะ ไม่ต้องรับหน้าที่แบบประกบติด หรือ man marking เนี่ยไม่ต้องทำนะฮะหน้าที่หลักก็คือคอยเก็บตกครับเป็น sweeper อย่างเดียวเลยเป็นตัวกวาดอย่างเดียวเลย ลูกบอลที่มันทะลักมาปะทะกันเก็บตกจังหวะสอง คอยอ่านเกมคอยสั่งการ คอยรักษาความปลอดภัยในขั้นสุดท้าย ว่ากันว่านั่นคือจุดเริ่มต้น ของคำว่าตัวกวาดครับในยุค สามสิบ แต่ถ้าเอาแบบ ปักหมุดได้เลยนะครับว่า มันเป็นปรากฏการณ์และ สร้าง Impact ต่อโลกของฟุตบอลเนี่ย มันอาจจะต้องมาในยุคทศวรรษ หกสิบ ครับ ซึ่งยุคนั้นเนี่ย ฟุตบอลยุโรปเริ่มก่อร่างสร้างตัวอย่างแข็งแรงแล้วล่ะนะครับ และคนที่ นำมาปรับใช้ฟื้นฟูมันอีกครั้งและทำได้อย่างยอดเยี่ยมก็คือ เอเรนิโอ เอเรราครับ กุนซือเชื้อสายอาร์เจนตินาคุมทีมอินเตอร์มิลาน ซึ่งระบบนี้นะครับมันถูกพัฒนาและนำไปใช้โด่งดังอย่างมากทั่วอิตาลีเลยครับจนกลายเป็นคำคำหนึ่งนั่นคือคาเตนัชโชครับก็คือแบบล็อกเหมือนใช้โซ่ตรวนล็อกไว้เลย มันแน่นหนามากๆเน้นที่เกมรับแล้วเอเรราก็ ใช้ตัวกวาดตรงนั้นแหละครับ เป็นจุดเด่นของตัวเองซึ่งในภาษาอิตาลีมันก็เรียกว่าลิเบโร มันเป็นระบบที่เน้นการป้องกันแบบขั้นสุดยอดครับโดยใช้ผู้เล่นประกบตัวต่อตัวเนี่ยเกือบทั้งหมดไม่ใช่แค่เฉพาะกองหลังนะครับ แต่เน้นแบบ man marking ทั้งทีมครับ แล้วก็มีผู้เล่นอิสระก็คือลิเบโรคนนี้เนี่ย ยืนอยู่หลังแนวรับ เป็นปราการด่านสุดท้ายคอยเก็บกวาดอีกทีหนึ่ง นั่นหมายความว่าบทบาทของลิเบโร ในยุค หกสิบ ที่โด่งดังนะครับ ในอิตาลีเนี่ยมันเน้นไปที่เกมรับครับ อาจจะ รับผิดชอบหน้าที่ในพื้นที่แดนหลังของตัวเองเป็นหลักครับ ไม่ได้เคลื่อนที่อิสระหรือมีส่วนร่วมอะไรมากมายแค่ยืนเก็บตก รักษาพื้นที่เคลียร์บอลสกัดกั้นในจังหวะสุดท้าย เหมือนแบบเป็นเป็นคาเตนาโชนั่นแหละครับเป็นโซ่ตรวนด่านสุดท้ายที่ล็อกเอาไว้ นั่นคือจุดกำเนิดแบบใช้คำว่าทำให้โลกฟุตบอลนั้นหันมาใช้วิธีการยืนแบบลิเบโร่เนี่ยเยอะมากๆครับถ้าเทียบจากยุค สามสิบ อันนั้นอาจจะเป็นแบบจุดเริ่มต้นนะฮะแต่ยุค หกสิบ ของอินเตอร์มิลานภายใต้การคุมทีมของเอเรราเนี่ย มันเหมือนเป็นปรากฏการณ์ครับแล้วก็เป็นการยืนยันครับว่าเฮ้ยแผนนี้มัน work นี่ไง ทำได้ทำได้ดีด้วย คราวนี้ก็ได้รับความนิยมแบบแพร่หลายครับ จนกระทั่งถัดมาในยุคทศวรรษ เจ็ดสิบ ครับอีกหนึ่ง Impact ที่มันเกิดขึ้นจากระบบลิเบโรเนี่ย คราวนี้เนี่ย มันไปโผล่ที่เยอรมนีครับซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วนะครับมันก็เป็นการ เรียนรู้และ หยิบจับมาต่อยอดพัฒนาในรูปแบบของตัวเอง เรียกได้ว่ามันเป็นการปฏิวัติวิธีการเล่นเลยครับ และใช้คำว่า attacking libero ซึ่งคนคนนั้น ที่ภาพเด่นชัดที่สุดก็คือฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์ครับ แดไกเซอร์คือนักเตะในระดับตำนานครับของทัพอินซีเล็กจากเริ่มต้นเป็นฟิลตัวกลางตัวรับถอยมาเป็นกองหลังและสุดท้ายตำแหน่งที่มันเหมาะสมที่สุดของเขาก็คือลิเบโรเพียงแต่ว่าบทบาทลิเบโรของฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์หรือของเยอรมันตะวันตกเนี่ยนะครับ แตกต่างจากลิเบโรของ อิตาลีหรืออินเตอร์มิลานในยุค หกสิบ เพราะนอกจากคุณสมบัติเดิมนะครับต้องยึดเอาเป็นพื้นฐาน นั่นคือการเล่นเกมรับเนี่ย คอยเก็บกวาดเก็บตกจังหวะสุดท้าย เคลียร์บอลนะ แต่พอมาปรับเปลี่ยนรูปโฉมใหม่ โดย มีฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์เป็นผู้บุกเบิกและเป็นสัญลักษณ์ของตำแหน่งนี้เนี่ย สิ่งที่มันตามมาก็คือ วิสัยทัศน์ในการเล่นบอลบนพื้นออกบอลสั้น กระชากบอลจากแดนหลังขึ้นไป พาบอลขึ้นไปเองหรือแม้กระทั่งการจ่ายบอลยาวครับ ข้ามฟากจากแดนตัวเอง ไปแดนของคู่แข่งออกซ้ายออกขวา เรียกได้ว่ามีบทบาทในเกมรุกสูงขึ้นครับ และแทบจะเป็นผู้บัญชาการในการขึ้นเกม จากแดนหลังด้วยซ้ำนั่นคือจุดแตกต่างครับ ระหว่างลิเบโรของเยอรมันตะวันตกกับของอิตาลี ความแตกต่างก็คือ มีบทบาทและมีส่วนร่วมในการเล่นเกมรุกมากขึ้นโดยผู้ถ่ายทอดและผู้บุกเบิกก็คือฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์ มันเหมือนเป็นการทลายกำแพงหมดเลยครับภาพจำจากยุคก่อนๆว่ากองหลังมันก็คือกองหลังนะฮะ ยิ่งเฉพาะ ตัวกวาดตัวสุดท้ายเนี่ยลิเบโร่เนี่ยมันก็ต้องเล่นเกมรับเป็นหลัก เอาแค่สกัดได้เอาแค่เคลียร์บอลได้เข้าปะทะได้ เก็บตกได้ เคลียร์ทิ้งไปนู่นนี่นั่น แค่นั้นพอแล้วแต่ไกเซอร์ฟรานซ์ทำได้มากกว่านั้นครับ เขากลายเป็นกองหลังผู้สร้างสรรค์เกมครับเป็น playmaker ที่มาจากแนวรับของตัวเองและมันก็สร้างปรากฏการณ์จริงๆครับไกเซอร์ฟรานซ์ใช้บทบาทลิเบโร่ของตัวเองนะครับสร้างเกียรติยศสร้างความสำเร็จเยอะแยะมากมายถ้าในระดับสโมสรก็คือเป็นตัวหลักของบาเยิร์นมิวนิกครับ ในยุคที่คว้าแชมป์ยุโรปยูโรเปียนคัพเลยนะฮะซึ่งก็คือเทียบเท่าก็คือถ้วยยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกณปัจจุบันเนี่ย คว้าแชมป์สามสมัยติดต่อกัน หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า หนึ่งเก้าเจ็ดหก และไปถึงในระดับทีมชาติครับเยอรมันตะวันตกก็คว้าแชมป์ยูโรได้ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง และก็มาคว้าแชมป์โลกได้ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ด้วยบทบาท ริเบโรที่มีส่วนร่วมกับเกมรุกของฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์นั่นแหละครับ ซึ่งไอ้วิธีการนี้นะครับรูปแบบการเล่นลิเบโรแบบ แบบฉบับของเยอรมันตะวันตกเนี่ย มันก็ถือว่า สร้าง Impact อย่างมากครับกับวงการฟุตบอลได้รับความนิยมอย่างสูงเลยครับโดยเฉพาะ ในบุนเดสลีกาหรือในทีมชาติเยอรมันตะวันตก ยุคถัดจากนั้นครับ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ใช้กองหลังสามคนหมดเลยครับแล้วก็มีตัวห้อยคนหนึ่ง เพียงแต่ว่าบทบาทเนี่ย ในเชิงของการมีส่วนร่วมเล่นเกมรุกนะฮะหรือสร้างสรรค์เกมจากแดนหลังอ่ะ มันก็คงแบบว่า ลดทอนหรือเป็นจังหวะจากโคนของมันไปครับเพราะว่ามาตรฐานของฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์ทำไว้เนี่ยมันสูงมากๆอย่างเช่น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็ได้ครับในระบบเดียวกันนะครับลิเบโรของ เยอรมันตะวันตกก็คือ คลาวอัลเกนทาเลอร์นะฮะ อาจจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของเชิงเกมรุกหรือเติมเกมขึ้นไปสร้างสรรค์เกมอะไรขนาดนั้นแต่ด้วยบทบาทในการเล่นเกมรับความเหนียวแน่นการตัดสินใจแรงปะทะต่างๆทุกสิ่งอย่างมันมันเป๊ะหมดอยู่แล้วครับถ้าจะเอาแบบลิเบโรในเชิงแบบฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์ที่มีส่วนร่วมกับเกมรุกด้วยนะครับ มันอาจจะภาพชัดอาจจะช่วงท้ายๆครับอย่างเช่น โรธามาเทอุสก็ได้ครับ ซูเปอร์แมนนะฮะจากปีแปดสิบหกฟุตบอลโลกปีเก้าสิบก็ยังเล่นกองกลางอยู่แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย ถอยลงมาครับ ยืนมาเป็น ตัวลิเบโรตัวสุดท้ายเรียกว่ารับมรดกตกทอดมาจากวิธีการเล่นของฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์อย่างชัดเจน หรือถ้าเอาแบบ ใกล้เข้ามาอีกก็คือ มาเทียซาเมอร์ก็ได้ครับ ซาเมอร์นี่ที่แบบโอ้โห สุดๆครับในชุดแชมป์ยูโรหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหกครับซึ่งอินซิเล็กก็คว้าแชมป์ได้ ในเวลานั้นเนี่ยรวมประเทศแล้วนะครับกลายเป็นเยอรมนีแล้วว่ากันว่า ซาเมอร์เนี่ยแหละครับมี ความคล้ายคลึงหรือวิธีการวิสัยทัศน์การตัดสินใจหรือมุมมองเนี่ย ใกล้เคียงกับฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์มากสุด ไหลลื่นมีประสิทธิภาพ เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยแบบ การตัดสินใจที่มันแบบสร้างความแตกต่างได้ตลอด ซึ่งในปีนั้นเนี่ยหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหกเนี่ย ซาเมอร์โดดเด่นถึงขั้นว่าได้รับรางวัลบัลลงดอร์นะครับเพียงแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย ยุคสมัยช่วงเวลามันก็ปรับเปลี่ยนไป บทบาทของลิเบโร่ค่อยๆลดลงครับความนิยมก็ค่อยๆลดลง เพราะมันก็สู้กันด้วยแบบวิธีการนี้จะเอาวิธีการไหนมาแก้ไขมาต่อยอดนะ พอหลังจากนั้นเนี่ยการแก้ลำของบทบาทลิเบโร่ก็คือ หลายๆทีมก็เริ่มขยับขึ้นสูงมากขึ้นครับเพื่อโหลด ผู้เล่นเนี่ยเข้าไปอยู่ในแดนของคู่แข่งและถ้าเป็นทีมที่คุณใช้ลิเบโร่นะครับไอตัวห้อยตัวสุดท้ายเนี่ยแหละครับมันอาจจะเป็นหนามทิ่มแทงหัวใจได้เมื่อคุณห้อยอยู่เป็นตัวสุดท้ายพื้นที่ในการโจมตีของผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเมื่อดันขึ้นมาสูงเนี่ย มันก็ย่อมมีมากขึ้น และสิ่งที่มันต้องแก้ลำต่อไปก็คือ มันก็ต้องใช้วิธีการเล่นกับดักล้ำหน้านั่นแหละครับพอขยับขึ้นมาก็ต้องขยับสวนไปอะไรประมาณนี้นะฮะมันจึงทำให้บทบาทของการมีลิเบโร่ เป็นกองหลัง ตัวต่ำสุดเนี่ยเริ่มค่อยๆเสื่อมคลายความนิยมลงไป สปีดบอลที่มันเร็วขึ้นผู้เล่นที่เข้ามาแลนของคู่แข่งเร็วขึ้น เริ่มมีการ บีบพื้นที่บีบแดนบนมากขึ้นแล้วก็เน้นไปที่ การเล่นกับพื้นที่อยู่เรื่อยๆครับ zone marking อาจจะไม่ใช่ถึงขั้นว่าประกบแบบตัวต่อตัวแล้วไม่ใช่ man marking ละ มันเป็น zone marking ครับไปกันทั้งทีมขยับขยับขยับขึ้นไปนำมาสู่การ pressing สูงเข้าไปอีกซึ่งสุดท้ายแล้วไอ้ตำแหน่งลิเบโร่มันก็เหมือน เริ่มจะกลายเป็นส่วนเกินครับ เพราะถ้าใครยังใช้ลิเบโร่อยู่ ถ้ากับว่าคุณก็จะเพิ่มพื้นที่ในการโจมตีให้กับคู่แข่งทะลุมาได้ แล้วคราวนี้มันไม่มาแค่ คนเดียวอะฮะนึกออกไหมฮะ มันมากันทั้งแผง ขึ้นมา press กันแบบตู้มขึ้นมา ลิเบโรคนเดียวเอาไม่อยู่ครับ มันเลยต้องปรับเปลี่ยนไปจนกระทั่ง เข้ามาสู่ยุค สองพัน นั่นแหละครับ หลายๆทีมก็เริ่มปรับมาใช้เป็น back four โดยเฉพาะในเวทีบุนเดสลีกาและถ้าเราจะพูดว่าเยอรมนีคือประเทศที่ใช้ระบบลิเบโรในการสร้างสรรค์เกมรุกได้ดีที่สุด ก็คงเป็นแบบนั้นแหละครับ แต่นั่นหมายความว่ามันสุดจริงๆขนาดเยอรมนีถึงต้องปรับเปลี่ยน มาใช้ในระบบหลังสี่ และมันก็วิวัฒนาการไปอีกว่าในระบบหลังสี่นี่แหละครับสิ่งที่มันเรียกร้องมาก็คือ คุณก็ต้องมีเซนเตอร์ฮาฟที่เล่นบอลกับพื้นได้ดี มันก็เหมือนเอาจับลิเบโร่เนี่ยขยับขึ้นมาอยู่ในแผง back four นั่นแหละครับ ยุคถัดมาในช่วงสิบปียี่สิบปีหลังเนี่ยเราจึงเห็นเซนเตอร์ฮาฟ ที่เล่นบอลกับพื้น ได้ดีขึ้นครับ ออกบอลได้บิวเกมจากแดนหลังได้ ส่วนไอ้เรื่องตัวกวาดเนี่ย มันก็กลายเป็นหน้าที่ของผู้รักษาประตูไป มันจึงเกิดคำว่า sweeper keeper ในยุคต่อเนื่องนั่นแหละครับ เด่นๆถ้าถามผมเนี่ยนึกถึงมานูเอล นอยเออร์ น่าจะเป็นแบบคนแรกๆครับในตำแหน่งของผู้รักษาประตูที่ออกมาเล่นนอกกรอบเขตโทษบ่อยมากๆก็ใช้บทบาทตรงนั้นแหละครับมาทดแทน เห็นไหมครับว่า วิวัฒนาการมันก็มีที่มาที่ไป ซึ่งณเวลานี้เนี่ยไอ้ระบบลิเบโรมันก็จางหายไปหมดแล้วครับ แต่ก็ยังเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่ผมเชื่อว่าหลายคนแอบคิดถึง เลยหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับ นึกถึงอะไรบ้างครับเมื่อพูดถึงลิเบโรหรือว่า sweeper นะฮะลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ